โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมธนาโดนั่นเองนะครับ อยู่กับใครเอ่ย
เราหนูเอง
ใคร
เนิร์ด
เช่นเดิมนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เราก็มาผมมา skin ใหม่ด้วยนะ
ดูกัน
เองนี่ก็กินได้ใจจริงๆเลย
มันกินได้เกมหนึ่งอ่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ยแข่งสร้างใช่ไหม
สร้างกันดิ creeper น้อง creeper
เหมือนเดิม Creeper vs
โอเคได้กูมินี่
เนิร์ดอย่าพูดคำหยาบ เดี๋ยวช่องพี่ถูกปิด วันนี้เรามาสร้างบ้าน Creeper vs ซอมบี้ใช่ไหมใครได้ซอมบี้
เนท
ใครได้ Creeper
เรา
โอเค เริ่มสร้างได้
หาบล็อกอะไรก่อน
สีเขียว
ขอนแกะ
สีเขียว
ได้เลย
พี่ไม่ใช้บล็อกคนแกะแน่
เราใช้
สีดำด้วย
เอาน้ำมาน้ำทำเจียวมัน
โอ๊ย ไปสร้างไกลๆนะ อย่ามาสร้างใกล้เกิน
เอ๊ะทำที่เยี่ยวมัน โอเคเอ๊ะจะสักแกเรียกบ้าซอมบี้ไปนั้นเหรอ
1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8ก็ความสูงเฉลี่ยของตัวละคร Minecraft ก็จะประมาณ8บล็อกนั่นเองนะ ก็จะเท่ากับ
creeper เรามันทำยาก creeper น้อง creeper มันทำยากนิด
เอ๊ะ เอ็งอยากได้น้อง Creeper เองไม่ใช่เหรอ
ซอมบี้มันทำยากเหมือนกัน
แต่พี่จะทำเป็นบ้านนะ เอ็งจะทำเป็นตัวก็ได้
เรารู้แล้วน้อง creeper มันทำง่ายเอ็งไม่รู้เหรอ
เนิร์ดจะทำเป็นบ้านหน้า Creeper ก็ได้นะ จะทำเป็นตัวก็ได้
เราทำเป็นตัว มีบลูด้วย
หัวไม่เหมือนซอมบี้เลยอะ resource pack อะ
อ้าวเอ็งก็ถอดเลย
ขี้เกียจ
อ๋อไม่ถอด
ไม่ต้องถอดมันก็สร้างได้
โอเคเนทตาทำลาย
ก็ปากก็จะเอาเป็นแบบนี้
ยาวจะหายเลย
นี่ไง ซอมบี้
ไหน ซอมบี้อะใครเรียกว่าซอมบี้นั่นคือ creeper ละ มัน creeper เลย ตรงนี้ไม่มี แม้ซอมบี้หน้าตามันนี้ไม่ใช่
นัดในคอยดูหัวซอมบี้เนิร์ดหน่อย โอเคเข้าใจแล้ว
มันเป็นสีเขียวอ่อน
โอเคพี่เข้าใจละ
โอ้โห
ขอดูดิ <laughs> เนิร์ดขอดูหน่อย เนิร์ด
ก็บินไปดูดิมาทำน้อง creeper
ไปที่หัวซอมบี้เนิร์ดสิไปที่หัวซอมบี้พี่ดิ โอ้ยเดี๋ยวพี่ปิดฝนให้
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดได้ไหมเอ๊ะสร้างก่อนมันตกก็หยุดเอง
มันจะนานโอ้ยฝนตกทุก part เลย คิดเหมือนผมไหม
เอ๊ะเมื่อกี้ฝนตกฟ้าผ่า อ้าว
เอ้าป้าไปสร้างนี่
เอ๊ะพี่ว่าพี่ทำอะไรตรงนี้
พี่ว่าพี่ปิดฝนไปแล้วเนี่ย เออฝนไฟจะหยุด
เอ๊ะมันตกทุกครั้งเหรอ
เอาเป็นว่านี่คือซอมบี้กันนะ
เอ้ยเลยเราไปทำที่เยี่ยมกัน
1 2 2 3
เอ๊ะเยี่ยมมันต้องไม่ดีมีอ่ะ
2 3 4 5 6 7 8
creeper ได้แล้ว น้อง ไปดีนะ
ได้ก็ได้ไปสิ
ไปดีจ้า
เอ้ย
คิดถึงไหม คิดถึงดิทำไมจะไม่คิดถึงอ่ะเจ้า creeper
เนยเคยมีความหลังฝังใจกับ creeper อยู่นะครับก็คือเคยสร้างแล้วก็เราก็ไม่สามารถเข้า
ก็มันเป็นน้องอ่ะ
map นั้นได้อีกเลย
มันเป็นน้องอ่ะ น้อง creeper
แล้วถ้าตัวจริง
น้อง ก็คือระเบิดตาย
เอาเองชอบตัวปลอมหรือตัวจริง
ตัวปลอมมากกว่า มันน่ารักดี
แล้วตัวจริง
โอ้โหระเบิดตายไปดิ
ว่านี่คือคำพูดที่เนิร์ดชอบพูดเวลาเจอ creeper ไอ้ creeper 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 creeper
ไม่อยากฆ่าน้องแล้วล่ะน้องคือตัวจริงอ่ะ ได้ข้างไงจะจบเด้
แต่เราก็แต่พี่คานะ
ไม่ต้องฆ่าเราจะดูหน้าน้อง
พี่คา
ไม่ต้องฆ่า
พี่คา
ฆ่าเพื่อ
creeper มันเป็นสัตว์ร้าย
แล้วสัตว์ร้ายที่ไหน มันน่ารักกลายไป
มันเป็นสัตว์ร้ายที่แบบโคตรร้ายอ่ะ
นี่เราเลิกทำละ เริ่มแล้วเริ่มทำละ
มันผมไหมคิดมันผมไหมคิดมันผมไหมทุกคนเออแอบดูแอบดู
เอาเกิดไม่ได้เอา creeper มาเกิด เฮ้ย
อะไร
เอาอีกแล้วใช่ไหม
เอาอะไรอีกแล้ว
creeper น้องไม่เกิด
ก็ปิด monster อยู่อะ เอ้า
เอาเนี่ยจะไม่เอาทำไมวะ
แล้วใครบอกให้เองสิ
เอาเนี่ยทำไมมันจิตข่าวเยอะอะ จะดูหน้าน้องหน่อย
ห้ามใช้
จะดูหน้าน้องเหมือนกัน
เองก็มีหัวนอนไหมอ่ะ
อ่ะน้องเหรอ ให้เป็นหัวเล็กกัน
เอ้า เอ้า แล้วจะออกยังไงทีเนี้ย
เอาอะไร
ออกไม่ได้
อะไร
เจาะแม่ง
ขังแล้ว ขังตัวเองอะ
อือฮึ
ขังเพื่อ
บ้านน่าจะยืดออกมาหน่อยก็ ความใหญ่ก็
ความใหญ่ก็
สูงสักประมาณ
เอ๊ะเราวัดทำเข้า
1 2
กี่เท่ากันแน่ เจ้าน้อง
โอเคสูงประมาณนี้ มันดูสูงไป
นั้น เอ้ยเราไม่อยากแยกจากกัน
1 2 โอเค แล้วก็จะต่อทำการต่อโครงของบ้านมาเลยนะ
แม่เราทำโครงบ้านเนี่ย
ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่เอาไว้นั่งเล่นได้
เนสเราทำโครงสร้างมัน โครงสร้างบ้าน อันนี้เหมือนเราหน้า
ผมว่าควรจะทุบตรงนี้ออกแล้วก็
โอเควางไว้ตรงนี้เลยตรงนี้
ต่อบล็อกออกมา
โอ้โหน้องน่ารักอ่ะ น่ารักแล้วทำไมเป็นอย่างนี้
ให้มันใหญ่ๆ
เห็นไหมหน้าตาดูเว้ย
เชื่อมต่อกับหัว
โอเค เนสมันตรงนี้ มันตรง
โอเคทำการเชื่อมต่อกับหัวเรียบร้อยเอ้าเผลอทุบ monster นะเป็นสัตว์ที่ชั่วร้ายชั่วร้ายแบบ
เนสหน้า creeper
เนิร์ดเวลาเราสร้างบ้านพี่เตรียมพี่เคยสร้างก่อนไหม
ไม่เคย
นั่นไงพี่แข่งสดๆเลยใช่ไหม
แต่ creeper เราเคยใช่ไหม
ใช่เนิร์ดเคยแล้วพี่ก็เคยแล้วเพราะว่าเคยแข่งสร้างกันมาแล้วรอบนึงตอนนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube ไง จริงไหม
แม่งทำไม map creeper มันไม่สามารถเข้าได้อะ
ใช่เข้าไม่ได้
มันเข้าไม่ได้อะ เข้าไปเอาเข้าเวอร์ชันใหม่อะ
พี่ไม่รู้ว่าพี่ไปเอาเวอร์ชันไหนเข้า
แหมเวอร์ชันใหม่แน่นอน
ไม่ใช่โลกนั้นถูกล็อกอะ
ล็อกทำเพื่อน็อตล็อกทำไมอะ
พี่ไม่รู้ทำไมถึงถูกล็อก
น็อตมันล็อกน็อตใจร้ายอะ
น็อตไม่ได้ล็อก
แล้วใครเป็นคนทำ ใคร
เพราะน็อตลาออกไปแล้ว
ไม่โดนเราออกโลกของ creeper เลยถูกลบใช่ไหม
ไม่ใช่
น็อตเป็นคนใจดีนะว่าเป็นคนสร้างเกม Minecraft
ใช่ แต่ว่าน็อตอะ
ถูกไล่ออก
ไม่เขาลาออก
ทำไมอะ
เขาไม่อยากคุม Minecraft แล้วมันเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่เกิน
Minecraft ใช่ไหมไม่เอ๊ะแล้วน็อตเพิ่มหมู่บ้านมาทำไมอะ
ฉันเคารพความตัดสินใจ
เอ๊ะน็อตจะเพิ่มหมู่บ้านมาจะกลับมาทำไมอะ
บอกแล้วทุกคน skin ผมโคตรเท่
เน่เมื่อก่อนเราไม่เคยเล่น Minecraft ใช่ไหม
skin อย่างเท่
บ้านไม่มีเงี้ย
เนิร์ดออกไปดูเดินรถใครมา
พ่อมาเนี่ย
อ๋อ มาเร็วเนิร์ด
โอ้โหแต่แตก
นึกว่าลุงโจ้
ไม่ใช่ คุณโจ้น่าจะอยู่หลังอ่ะ
อ๋อผมไม่มีลิงก์ช่องน้องให้นะเพราะว่าแบบว่าผมก็ไม่ได้ติดตามช่องน้องเหมือนกันนะแบบหาช่องไม่เจอจริงๆอ่ะน้องเนิร์ดอ่ะ
น็อตอ่ะเนสน็อตเราคิดถึงน็อตนะว่าเป็นคนสร้างเกม Minecraft แล้วเพิ่มหมู่บ้านให้ด้วย
เออน็อตไม่ได้เป็นคนสร้างหมู่บ้าน
แล้วใครแล้วน็อตทำไมหมู่บ้านมันเพิ่มเข้ามาในหมู่ ABC มันทำไมถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะในเกม Minecraft
คุณจะเพิ่มส่วนตรงนี้ให้เป็นหนึ่งห้อง
เนดู creeper เราพอสูงอีกแล้ว เนเราทำสูงอีกแล้วเน creeper
เอ็งเอาอีกแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ
เอ็งไม่กลัวแพ้เลยใช่ไหม
ไม่กลัว
โจทย์ก็คือให้ทำเป็นบ้านแต่นี่มันคือตัวละคร creeper และบล็อกขนแกะเนิร์ดก็ไม่เหมือนของพี่
เออ
ก็พี่ใส่ resource pack อะ
อ๋อเนี่ย
ทุกคนครับเดี๋ยวผมไปใส่ shader แป๊บนึง
shader ไม่เอาเราขี้เกียจเข้า map
เอ้ยแต่คลิปหน้าผมค่อยใส่ shader แป๊บงั้นเอางานเลยกันนะ ตรงนี้ควรจะทำเป็นสระว่ายน้ำ
เอ๊ใส่ resource pack แบบนี้ได้ไหม เนี่ย resource pack ปกติเนี่ย
ไม่เอา
ต้อง
ไม่
มาสวย
สวย
เราทำส่วนหัวแล้วเน็ต
พี่ทำส่วนบ้าน
เน็ตเราทำส่วนหัว เราไม่ทำส่วนหัว
แล้วก็ อ้อวันนี้ผมลง mod ใหม่มาด้วยนะก็คือ mod Fidelity Sky มันก็คือ
ไหน
ของ Minecraft นั่นแหละ
เดี๋ยว
ไม่ได้ลง mod อะไรหรอกโกหก
เนตโกหกทำไม
เดินหลอกด้วยก็เดินหลอกแต่แบบไม้มันแบบ
เนตพระเจ้าเนตพระเจ้ามันมีจริงนะ
texture แบบ
เนตไม่รู้จักหรอพระเจ้ามันมีจริงในโลกเนี้ยโลกชีวิตจริงเนี่ย
พี่รู้มันพบว่าพระเจ้ามีจริง และพี่ยังไม่เคยเจอ ผมแบบเคืองใจอยู่อย่างหนึ่งเว้ย แบบมันเป็น texture เวอร์ชันใหม่อะ แต่ก็ช่างเถอะ ทางขึ้น แบบ ทำมาต้องนานแม่งลืมทำทางขึ้น
อะไรนะ
แม่งลืมทำทางขึ้นบันไดอะไรสวยๆ
ไม่ได้ใจแล้วเลยเขา creeper เป็นอะ
แน่ใจ
ไม่ใช่เหรอไม่
นี่บันไดอันนี้สวยๆ นี่โอ้ยพวกฝน
เฮ้ยให้มันตกไปเถอะเดี๋ยวมันก็หยุด
เนิร์ด ฝากปิดฝนหน่อย
อุ้ย
บอกแล้วไม่เชื่อ
พลังมันชอบฟ้าผ่าบ่อย
ฝากปิดฝนหน่อย
ไม่ได้
โอ้ยพี่ต้องเป็นคนปิดทุกครั้งเลยใช่ไหม
เอาเลยเราปิดเอง
ปิดแล้วบ้า ช้าไปนะ โอเคหัวไม่ติด
ทำไม
ก็
ดูหน้าน้องเราก่อน มัน
ปิด
ไม่สวยอ่ะหน้าน้องอ่ะ
ทำสัก2ชั้นด้วยกันนะ
หน้าน้องมันเป็นไรไม่รู้ creeper อะมันไม่เหมือน creeper ละ
ทำเหมือน
creeper หน้าอะไรเนี่ย หน้าประหลาดประหลาดนะ
ต้องมีห้องน้ำห้องนอนแล้วห้องครัวนะเหมือนเดิม
ไม่ได้แต่ไม่มีที่ไม่พอ
ที่ไม่พอแล้วเหรอ แล้วฉันเราต้องฆ่า creeper
ไม่เด็ก
เองก็เคยทำไม่ใช่เหรอ
เราไปจากน้องไปน้องอ่ะ
เฮ้นี่ไงสวยสวย
นั้น ไอ้รู้จักนั้นไหมนั้น เอ๊ะ creeper เป็นนั้น
ผมบอกแล้วทำสัก2ชั้นก็ตรงนี้ก็จะเป็นชั้น2นั่นเอง นี่ปรับเช้าพี่ต้องปรับใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ทัน
โอ้ยแม่
อ้าวก็พี่เร็วกว่า พี่ใช้คำสั่งพวกนี้มานานแล้ว
เอ๊ะเราไม่ได้ทำเหมือนเดิมนะ เอ๊ะเราไม่ได้ทำเก่าแล้ว
เฮ้ย creeper มันสวยจังวะ
ไหน เอ๊ะจะดูเราก่อน
แต่ พี่ว่ามีอะไรแปลกนะ
หน้าน้องเราอะ ให้น้องดูอ้วนๆนะ
เนื้อต้องขยับมาหน่อย ต้อง อุดตรงนี้ก็แบบนี้แทน แล้วก็ อุดตรงนี้โอเค
โอเค อุด
แล้วก็ไม่ใช่ ไม่ถึงให้อุดตรงบล็อกสีเขียวที่พี่วางอ่ะ
นี่อ่ะ
เออตรงนั้นแหละ
อุด
แล้วก็ตรงนี้ก็วางสีดำไว้ และตรงนี้ก็อุดไป
ตรงไหน
ตรงนี้ก็อุดไป
นี่เหรอ
ไม่ใช่
ดู
ตรงเนี้ยดูมือพี่ดิ
นี่
เออ แล้วก็ตรงนี้วางสีดำที่เหลือวางสีดำให้หมด
เหมือนหน้าน้องไง
มันจะดูพอดีกันอะ <laughs> มันจะมีความแบบ
<laughs> มันเป็นตลก หน้าน้องตลกดีแล้วชอบแบบนี้ ไอ้บอกว่าเอาจริงเหรอ
ไม่อะพี่ชอบ
หน้าน้องมันตลกไปเน็ต
ตลก
โอเคเน็ต
มันไม่เหมือน creeper ตัวจริงอะที่แบบ
โอเคบ้านเรามีกระจกแล้ว
ดูพี่ทำบ้านดิ
<laughs> โคตรบ้าเลยเน็ตบ้านซอมบี้เอง
เอ็งไม่รู้หรอว่าความมั่วชนะทุกอย่างพี่มั่วมาตลอดในเวลาสร้างบ้านเนี่ย
ทำไม ทำไม
อัดมา14 นาที
14 นาทีใช่ไหมเออประตูแล้ว
ทำไม รอบนี้ฝนมาบ่อยกันจังวะ
ไฟฟ้ามันผ่าอย่างนี้
ปิด ใช้คำสั่งปิดเรียบร้อยแล้ว
ทำไมดูซับแพ็กเองมันไม่ได้น้ำฝนที่หยดลงมาพื้นอ่ะมันเป็นสีดำตรงข้างๆ
มันบั๊กอ่ะมันบั๊กอ่ะเข้าใจไหมมันบั๊กอ่ะ
ทำไมเองต้องชอบอย่างนี้มันเป็นปะ
เนี่ย เวลากินยา night vision ก็เป็นพี่เลยต้องไปโหลด resource pack night vision มาใช้ไง โอเคทุกคนครับทุกคนผมไม่ได้คุยกับคนดูนานแล้วหลังจากแข่งรายการแข่งสร้างมาเนี่ย ก็ นานๆทีนะ ที่จะแบบมีแบบคนจริงๆอ่ะมาแบบมาเล่นด้วยอ่ะไม่ใช่ NPC อ่ะ จริงไหมเน็ต
จริง เอ๊ะเราไม่ชอบจะจบแบบนี้เพราะว่าน้อง creeper จะไม่สวย
ดูแปลกๆอะ
อะไรนะน้องรัว
ตรงนี้ควรทำเป็นห้องนอน
โอเคแล้วมันจะกลายเป็นผีแล้ว มันจะกลายเป็นผีแล้วเน็ตน้อง
ตรงนี้ทำเป็นห้องนอน ห้องนอนที่แบบเขียวสดงดงามมาก
ส่วนตรงข้างๆปากมันนะจะเป็นประตู
กระจกสี
จะสร้างไว้เป็นประตู
เขียว
และตรงกลางเป็นประตูนะ ต้องเปลี่ยนประตูอ่ะ ประตูสีฟ้าด้วยกันเราไม่ชอบสีแดง ชอบแต่ประตูสีฟ้านี่
ถ้ามีมอดพี่แซมอะ
โอเคเปลี่ยนประตูเลยครับแล้วรออะไรครับ
ไม่ มันจะสามารถเป็นประตูสีเขียวได้ไง
เราไม่มีมอด ใช่ไหม
ใช่พวกเราไม่มีมอด ง่ายๆนะ ลงมอดไม่เป็นเองแหละ
ก็มอดชอบเป็นคอมมา
ไม่ มันก็มีในโทรศัพท์อะ
โทรศัพท์มันเล่นได้จริงอะ
จริง แต่แค่พวกเราลงไม่เป็น
ลงไม่เป็นทำไมเขาลงเป็นวะ
นี่คือห้องนอนที่จะไม่มีประตูทางเข้า
เขาเล่นโทรศัพท์แล้วทำไมเขาลงเป็นวะ
เขาเก่ง
โอ๊ยตก
ที่เก่งแต่สร้างอ่ะ ไม่เก่งลงมอดอ่ะ
หูตก
แล้วก็สร้างสไตล์นี้เป็นสไตล์ที่แบบ
เสียว
โอเค นี่มี2ชั้นก็เพียงพอแล้ว แบบ 3-4 ชั้นมันแบบ มันไม่จำเป็นเลยอ่ะ จริงๆนะ เนี่ย เวลานอนเนี่ย ก๊อปได้ด้วยนะ ก๊อปปี้เนี่ย รู้แล้วทำประตูไงดี นี่ไง ทำงี้แม่งเลย
เอาอีกแล้วเน็ต มันได้สูงเยอะ
ดูพี่ทำประตู
ไม่ อ้าว ประตูหิบ้าอะไรเนี่ย
เอาเองไม่รู้จักกับประตูกระจกเหรอ
แม่นะมันเปิดได้
แล้วก็เอาลูกประตูมาเป็นประตูสีดำสุดแบบ นี่ไง
ไม้เหมือนเดิม
ดูพี่
ไหน อะไร
สวยไหม
สวย
นึกว่าแพ้
มองไม่เห็นแล้วจะสวย
นึกว่ารอบนี้เนิร์ดเพกป่ะ
ไม่แพ้
ทำไมอ่ะ
creeper เรา
เฮ้ย เอ็งมาใกล้พี่อีกแล้วเหรอ
อ้าวต้องบันไดมันชอบยาว
ไอพวกขี้กอก
ไว้ห่างๆมันต้องไกลอยู่ดีอะบันไดอะ
ทุกคนพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์เลยนะ ไอพวกขี้กอก พิมพ์ไปเลย ขี้กอกขี้ป๊อก ถ้าช่องคอมเมนต์ปิดเดี๋ยวผมจะไปเปิดช่องคอมเมนต์ให้ โอเค
ไม่ได้ กูก็บอกว่าไม่ได้
มันทำได้
ไม่ได้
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 เอ๊ะ จะทำทางขึ้นยังไงดี ลงไปที่ชั้นล่างก่อน
ให้ตกปาก creeper น้องอ่ะไม่เรียกผีลงมาไอ้ตรงที่เราลง เราต้องหักเลนน้องแล้วก็เปลี่ยน นี่น้องอาจจะพาเราลงมา
ทำงี้แม่งเลย นี่สะดวกสบายครับไม่ต้องไปจ้างช่าง Minecraft ทำได้ทุกอย่าง แม้แต่การสร้างเครื่องยนต์ก็ยังทำได้ ด้วยอุปกรณ์ redstone ที่ไม่มีจริง อันนี้พูดจริงนะมันไม่มีจริง redstone
ในชีวิตจริงนี่นะ
อะฮะ
มันไม่มี redstone
ขุดตรงนี้ไม่ได้ฮะ ก็วางบันไดตรง
แม่น้องแลบลิ้น
นี่ประมาณนี้
เป็นประตูขึ้นมา
นี่คือทางขึ้น
แน่ใจนะเนี่ยเองแน่ใจอ่ะ
แม่งกลัวขึ้นแล้วตกมาก
มา
เอ้ยไอพวกขี้ก๊อป
เอ้ย เห็นนะ
พี่แค่จะใช้คำสั่ง ฮะเอ็งกล้าทุบของพี่ได้ไงเนี่ยไอพวกขี้โกง
ตัวเองมันไม่สวยอ่ะ
ใครช่วยพ่อล้างรถมั้ง
ไหม
โอ้บอกใครช่วยพ่อล้างรถมั้งดู พ่อล้างรถมั้ง
เอ๊ะมีพ่อค้ามาอีกแล้ว
ไม่จริง
ใครช่วยพ่อล้างรถมั้ง เงียบเลยนะ ห้ามนะห้ามขอตังค์ที่ต้องเดือนนะ
เออสวย
เคข้ามตายแล้วเราจะอูดมัน
จริงเหรอ
เออ เฮ้ยเนสจะให้ไอ้เจ้าอูดนี้ให้มันเป็นสัตว์เลี้ยงไป
แบบนี้น่าจะดีแฮะ
<laughs> ดึงมาเลย
ดูหัว creeper เลยก่อน
เจ้าอูดไปไหนวะเออโอเค
นี่ไงราชา creeper เอ็งดูหัว creeper ตัวเองดิ
ฮะ บ้านนี้มีรั้ว
โอเควางแบบนี้ก็โอเค พี่คิดไม่ออกจริงๆอะว่าวันนี้แบบมันจะสร้างสวยได้ไงโอ้โห20 นาทีแล้วเหรอ นรกแบบนรกชัดๆอะ
โอเค เนท
นรกชัดๆ
โอเคเนทเรามีนี่แล้ว เจ้าอูฐ
เนื้อรีบสร้างไวๆหน่อยนะ
เราตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แต่ว่าแบตจะหมด
ไม่อะพื้นที่พี่จะเต็มเปล่าพี่ยังไม่รู้เลย
โอเค
โอ้โห พี่รีบสร้างเลยนะ
ก่อนที่แบตเราจะหมดก่อน
พี่จะเสร็จแล้วเนี่ย รอบหน้านะ เอาแบตดีๆมาล่ะ
ทำไมอ่ะ
เองชอบแบบแบตหมดตอนอัดคลิปตลอดเลย นี่เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จเลยของเรา
เหลือแค่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์
เราต้องรอตกแต่งสเปกเตอร์แล้วนะเจออะ
พี่จะปรับ
โอ้
พี่ต้องมานั่งปรับเช้าให้อ่ะ
ทำไม
เองปรับเองมั่งยังดีนะ
ทำไม
เฮ้ยคิดก่อนจะทำไงดีนะ
เอาตกอีกแล้วเหรอ
เอาตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่น
อันนี้ตกเยอะ
อะไรตก
ฝนตก
รอบนี้ให้คุณเนิร์ดปรับครับ
เออเดี๋ยวดูที่ฟ้าขาว
ปรับพนา
ฝนตกแรงมากเราไม่สามารถปัดได้ นี่ก็ดูข้างนอกบ้านดิ
อย่ามาโม้เองปรับได้ทุกครั้ง
ถ้าเราไม่
แล้วก่อนหน้านี้เองยังร้องอยากปรับอยู่เลยเนี่ย ทุกคนไม่รู้จักทีวีรูปแบบนี้หรอก แบบ
โอ
คนแบบจนๆเท่านั้นอะถึงจะรู้จัก
เค
เอ๊ะนี่แหละห้องนั่งเล่นเสร็จแล้ว ห้องครัวเหรอฮะอยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงระเบียงนั่นแหละ เท่
แต่เนสบ้านเราไม่เหมือนเดิมเพราะว่าบ้านเราไม่มีระเบียง
แล้วก็เอา
creeper ไม่มีระเบียงเหรอเราไม่เคยทำเอ้ย creeper ไม่ได้ปิดพระราชาเว้ย มันไม่เท่เนส
เอ้ย อย่าดิมันเท่จะตาย
เท่ที่ไหน เอานอนเตียงสองเตียง
โอ้นี่เป็นเศษซากที่ไปสู้กับซอมบี้มา
เตียงกลายเป็นเตียงใหญ่ เนสเอาน้อง creeper กลายเป็นปะทะซอมบี้แบบ
ไม่เอา
ปะทะกัน
ยังไงเนิร์ดก็ชนะเพราะเนิร์ดระเบิดได้
เปิดได้ที่ไหน
ซอมบี้บัดแพ้แดด creeper ไม่แพ้แดด บอกเลยว่า creeper แม่งโกง
ปะทะกันแหละ
และอีกอย่างระเบิดทีเดียวซอมบี้พี่ก็ตายแล้ว มันไม่ใช่บล็อกนี้ดิบล็อกเลขผิดบล็อกหยิบผิดบล็อกหยิบผิดหยิบผิด
มันจะมืดแล้วเหรอ
ใครปรับเซตเนี่ย
ไม่ได้ปรับ
พี่รู้นะว่าเองปรับ
ถ้าแนมถ้าเองมันจะมืดอะ
สว่าง เองปรับเวลาผิดปะเนี่ย
เราปิดประตูหน้าบ้านอยู่
โอเค
แม้เราต้องอยู่ในบ้านเลยเราไม่ได้ปรับยังไง
ห้องครัวเสร็จแล้ว ห้องน้ำอยู่ไหนวะ เออช่างมันหัวห้องน้ำเถอะ มาทำห้องนอนกันดีกว่า
เราไม่ต้องสร้างห้องน้ำหรอก
ต้องนะ ไม่งั้นจะโดนหักคะแนน เดี๋ยวเราต้องให้คะแนนด้วยนะว่า บ้านใครสวย ถึงผมจะชอบเวอร์ชันเก่าแต่ว่าแบบ
เอเนสระฆังนี้ทำให้เราเรียกได้
อุปกรณ์เวอร์ชันใหม่มา
เรียกเราออกมาก็ได้เนี่ยระฆังเนี้ย เราก็ทำนี่
นี่สวย
พื้ นที่ทำ
ทุกคนรู้ไหมว่าขาดอะไรไม่ได้ห้องนอน
ในเมื่อก่อนบ้านเราคิปเปอร์ไม่มีระฆังกับไอ้ไม้นี่ใช่ไหม แต่ว่าวันนี้มี
ไหนอะพี่มองไม่เห็นอะพี่ตกแต่ง
จะดูดิ
ห้องนอนเสร็จ ห้องน้ำพี่รู้แล้วพี่จะทำห้องน้ำตรงไหน โอ้โหใครก็ต้องอึ้งอะ
เอ๊ะไม่มีคนมาเลย
เดี๋ยวพี่จะทำห้องน้ำแบบสาธารณะเลยนะเนิร์ดแบบทุกคนเห็นหมดอะแบบทุกคนสามารถเข้ามาอาบน้ำได้ด้วยอะ แบบว่า ดีอะ
อุ้ย ไปเลย เฮ้ยเด็ก ดูในเกมมาคลา
เองจะได้รู้ว่าห้องน้ำพี่อะ
เบ็ดหมดจ้า โอเคเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย เราเสร็จ
พี่ยังตกแต่งอยู่เลย น่าเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้เองอะ โอ้ย
เองรีวิวไปก่อนนะโอเคเปล่า
แล้วก็จะเสร็จแล้ว
รีวิวไปก่อนเราไปชาร์จแบต
เสร็จแล้ว มาชมบ้านใครกันก่อนดีบ้านเนิร์ดเลยกัน โอ้จะมีโอ้ ไหนวะ โอ้โห เท่สวย ถ้าเป็นว่าบ้านเนิร์ดก็ประมาณนี้นะแบบว่าห้องน้อยจัดอะ กดบอกมีต้องมีห้องน้ำมีต้องห้องนอนด้วยไม่ใช่เหรอ เชดูบ้านผมก็เป็นบ้านที่แบบสวยครบทุกห้องครับนี่ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นคู่กับ ห้องครัว และนี่ก็จะเป็นห้องแบบ โล่งๆให้เป็นบันไดนะนี่ก็จะเป็นห้องนอนแล้วก็เป็นระเบียงสวยๆนะทุกคนเห็นห้องนอนตั้งแต่กระจกแล้วล่ะ นี่คือห้องน้ำครับใช่มันคือห้องน้ำ ที่ผมสร้างไม่ใช่อะไรนะห้องน้ำโอเค ก็ ตอนนี้เนยก็ออกแบตหมดไปแล้วนะก็ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเย้